ใครที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงนะครับรถยนต์ Audi นะครับต้องชมคลิปนี้ครับผมคลิปของผมนะครับเน้นนะฮะใส่ไปแล้วสวยแค่ไหนและใส่ไปแล้วเนี่ยมันดีเช่นไรและอยากจะทำให้รถเนี่ยจากที่มันดีอยู่แล้วอ่ะให้มันดีขึ้นมาอีกครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JS Racing Wheel ครับผมโน้ตครับร้าน JS Racing Wheel บางบัวทองนนทบุรีครับผมวันนี้ครับผม ใครที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงนะครับรถยนต์ Audi นะครับต้องชมคลิปนี้ครับผมเพราะวันนี้ครับทางเรามีลูกค้าครับนำรถ Audi A5 Coupe ครับ 45 TFSI ครับ Quattro ครับมาตกแต่งกับทางเราครับต้องบอกเลยนะฮะคลิปของผมนะครับเน้นนะฮะตกแต่งนะครับว่าใส่ไปแล้วสวยแค่ไหนนะครับและใส่ไปแล้วเนี่ยมันดีเช่นไรเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกันนะครับผมแล้วก็ราคาสินค้าทั้งหมดครับผมก็ก่อนอื่นจะไปชมกันต่อนะฮะอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอ่ะไปดูของแต่งกันครับคันนี้ครับเลือกใช้เป็นล้อจากแบรนด์ raceforged ครับแน่นอนครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์พรีเมียมอยู่แล้วนะครับและเป็นล้อที่มีกระบวนการผลิตแบบ forged 100% นะครับคันนี้เลือกไว้ในรหัสรุ่นนะครับ raceforged RF07 นะครับผมขอบ 20 นะครับสีดำเงา Gloss Black ครับผมแน่นอนครับลาย 5 ก้านใส่กับรถ Audi สวยลงตัวอยู่แล้วนะครับผมยางครับเลือกใช้เป็น Pirelli P0 ครับ275 30 20 ทั้ง 4 ล้อครับผมมาในส่วนของชุดช่วงล่างครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะช่วงล่าง Audi จากโรงงานที่ให้มาถือว่าดีถือว่ายอดเยี่ยมถือว่า perfect แล้วจากเจ้าของรถเนี่ยอยากจะปรับ fitment ของตัวรถให้มันสวยรับเข้ากับล้อชุดใหม่และอยากจะทำให้รถเนี่ยจากที่มันดีอยู่แล้วอ่ะให้มันดีขึ้นมาอีกครับแน่นอนครับ JS จัดให้ครับด้วยชุดโช้ค KW V3 Two Way ตรงรุ่นของเจ้า Audi คันนี้ครับผมแน่นอนครับโช้ครุ่นนี้ใส่ไปแล้วปรับทรวดทรงให้สวยงามนะครับแล้วก็ feeling ดีขึ้นอย่างแน่นอนนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็พาไปลองขับแล้วเดี๋ยวไปคุยต่อกันในรถนะครับว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับต่อเนื่องครับคันนี้ครับมีเพิ่มเติมในส่วนของฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับผมเลือกเป็นแบรนด์ Blaupunkt ในรหัสตัวท็อปครับ Antarctica Double Ceramic รอบคันครับในรหัสฟิล์มรอบคันครับ A70BL ลูกค้าบอกว่าชอบแบบใสๆ clean clean clear ตาและอยากได้ฟิล์มใสเนี่ยที่มันกรองแสงกันแสง UV ได้ดีแน่นอนครับ Blaupunkt ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ JS รับจบผลงานคันนี้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวงี้ดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศการติดตั้งล้อยางโช้คนะครับแล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปลองขับลอง test ดีกว่านะครับว่าขับขี่จะเป็นเช่นไรนะครับราคาสินค้าเท่าไหร่ติดตามชมเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถ Audi A5 45 TFSI นะครับผมก็เป็นตัวคูเป้นะครับต้องบอกเลยว่า ในรถ ยุโรปนะครับที่ออกมาจากโรงงานที่ขับดีเนี่ย Audi นี่อยู่เบอร์ต้นๆเลยนะครับเป็นรถที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะนะครับ ทั้งการขับขี่นะครับ handling นะครับสมรรถนะเครื่องยนต์หาตัวเปรียบได้ยากครับแต่วันนี้ครับ Audi A5 Coupe คันนี้ครับเจ้าของรถบอกว่าอยากให้มันดีกว่าเดิม เดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วอยากให้มันดีอยากให้มัน perfect กว่าเดิมเพราะเจ้าของรถเป็นคนชอบแต่งรถผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะนิยามการแต่งรถเนี่ยมันคือความสุขอย่างหนึ่งนะครับความสุขของคนเราเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่ชอบแต่งรถชอบแต่งบ้านก็คือความสุขนะฮะแต่บางคนชอบแต่งรถการแต่งรถเนี่ยความสุขที่ได้นี่คือเรามองเห็นรถเราสวยเรารู้สึกแหมอิ่มเอมใจรถเรามันสวยจริงๆสองครับ ขับขี่มีสมรรถนะที่ดีเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความปลอดภัยในการขับขี่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะแล้วก็มีสมรรถนะที่ดีมีความปลอดภัยในการขับขี่นี่คือสิ่งสำคัญในการแต่งรถอยู่แล้วนะครับคันนี้ครับตกแต่งที่เราทั้งหมดครบเซตนะฮะบอกเลยฮะล้อก่อนเลยนะครับคันนี้เลือกเป็นแบรนด์ Red Force ครับต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Red Force เนี่ยเป็นแบรนด์คุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับใครรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ล้อ Forged คุณภาพสูงที่รถซุปเปอร์คาร์รถพรีเมียมเลือกใส่คันนี้ครับเลือกใช้เป็นรหัสรุ่น RF07 ครับผมในสเปคขอบ 20 นะครับหน้า 9 นิ้วหลัง 10 นิ้วนะครับ Audi เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Quattro ล้อหน้าหลังเนี่ยมีความกว้างต่างกันได้นะครับแต่สิ่งสำคัญคือ diameter นะครับ diameter เส้นรอบวงที่เท่าๆกันในส่วนของยางครับเลือกใช้เป็น Pirelli P0 PZ4 นะครับเป็น Run Flat ด้วยนะครับ275 5 30 20 ทั้ง 4 ล้อเข้าด้วยกันนะครับผมบอกอย่างนี้นะผมพูดในทุกคลิปนะครับรถ Audi เนี่ยจะใช้ยางหน้ายางหลังคนละเบอร์ก็ได้ท่านบางทีที่หาไม่ได้แต่ต้องคำนวณเส้นรอบวงนะครับต้องมีขนาดที่เส้นรอบวงที่เท่าๆกันเพราะว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อ Quattro เนี่ยเขาจะคำนวณการขับขี่จะคำนวณการหมุนของล้อแต่ละล้อตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับผมลูกค้าเนี่ยที่เลือกใช้เป็น Run Flat แน่นอนครับมันทำให้รถกระด้างขึ้นนะครับในตัวของยาง Run Flat แต่สิ่งที่ลูกค้าบอกว่าทำไมถึงต้องใช้ยาง Run Flat เพราะว่าหนึ่งเลยบางทีเดินทางไกลนะฮะเดินทางในพื้นที่เปลี่ยวบางทียางแตกอะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากจะเสี่ยงชีวิตลงมาปะยางซึ่งมันอันตรายเขาก็เลยบอกว่างั้นขอเป็นยาง Run Flat ไปเลยละกันนะครับต้องบอกก่อนยาง Run Flat ข้อดีคือเวลายางแตกมันสามารถวิ่งกลับถึงบ้านได้วิ่งไปร้านได้นะครับโดยไม่ต้องถอดเปลี่ยนยางนะครับแต่ข้อเสียของยาง Run Flat ผมพูดไว้เลยนะฮะว่ามันกระด้างมันมีความกระด้างเก็บรอยต่อได้ไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็มีเสียงรบกวนในการวิ่งค่อนข้างจะสูงนะฮะก็เลยรู้สึกว่าแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่จุดประสงค์ในการใช้งานละกันแต่เจ้าของรถท่านนี้บอกว่าก็เอาตามนี้เลยละกันนะครับ มาในส่วนของระบบช่วงล่างครับแหม Audi นี่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องระบบช่วงล่างจริงขับขี่รถเดิมๆเนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว smooth ดี perfect เลยแต่เจ้าของรถบอกว่าอยากจะโหลดรถให้มันได้ทรงนะอยากให้มันสวยขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่มากคำว่าสวยเจ้าของรถบอกว่ารถมันดีอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่ขับขี่เปลี่ยนโช้คไปแล้วขับแย่กว่าเดิมกระด้างกว่าเดิมไม่เอานะครับชุดนี้ครับโช้คสตาร์ท KW V3 Two Way ครับตรงรุ่น Audi ครับแน่นอนครับใส่ไปแล้วปรับทรง ได้สวยขึ้นตามสรีระที่อยากจะได้เลยนะครับแต่สิ่งที่มากกว่าคำว่าสวยครับ performance สมรรถนะการขับขี่ของเจ้า Audi คันนี้ครับผมความนุ่มนวลเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้รถเดิมๆมันนุ่ม firm นะครับเจ้าโช้ค KW V3 เนี่ยก็ยังคง character ความนุ่ม firm อยู่นะในรถ Audi เนี่ยนะครับจะให้สัมผัสความรู้สึกที่มันแข็งขึ้นในรถ Audi A5 Coupe เนี่ยแข็งขึ้นสัก 5% 10% น้อยมากแต่ที่มันแข็งขึ้น 5-10% ในคันนี้เพราะมันเป็นยาง run flat ต้องบอกอย่างนี้แต่ถ้าเป็นใส่ในยางทั่วไปก็จะทำหน้าที่ความนุ่มนวล มี feeling ความนุ่มนวลได้ไม่แตกต่างจากโช้คเดิมเลยแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ performance สมรรถนะในการขับขี่ใครที่ขับขี่ความเร็วสูง200 บวกๆบ่อยๆโช้คชุดนี้ตอบโจทย์ครับเกาะถนนมั่นใจและทุกครั้งที่จ้ำทุกครั้งที่เจอทางไม่เรียบโช้คยังดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้เรา control รถได้อย่างแบบนิ่งๆง่ายๆสบายๆใน KW V3 ในรถ Audi Coupe ครับผมเป็นไงฮะสวยงามนะคันนี้โอ้โหหล่อลงตัวจริงขับดีด้วยบอกเลยโอ้โห ช่วงล่างผ่านไปนะครับคันนี้ครับผมดูแลเรื่อง การติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้รอบคันนะครับซึ่งเจ้าของรถแล้วเขาติดมาแล้วแหละแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ความเคลียร์ความ clean บอกขอใสๆแต่กันร้อนได้ดีคันนี้เลือกใช้เป็นฟิล์มกรองแสง Blaupunkt ในรหัสรุ่น Antarctica Double Ceramic A70 BL ก็เคลียร์ตาใสๆดูใหม่ดู bling ตลอดเวลาใน Audi คันนี้นะครับคันนี้มีเพิ่มเติมครับให้เราดูแลในเรื่อง ติดฟิล์มกันรอยรอบคันนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มกันรอยจากทางเรารอบคันนะครับผมก็เป็น Magnus Pro นะครับรับประกัน 5 ปีนะครับโอ้โห กันรอยได้ดีอยู่แล้วครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าฟิล์มกันรอยนะครับกันรอยได้ดีนะครับและที่สำคัญครับของเนื้อฟิล์มตัวนี้ฮะมีการรับประกัน 5 ปี แล้วก็มีความเงางามมี texture ที่สวยงามดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหรถคันนี้ดูสวยเงางามโดดเด่นมากๆนะครับอีกทั้งยังกันรอยสะเก็ดหินได้อย่างดีด้วยนะครับผมเป็นผลงานจากทางเราครับครบเซต full set นะครับคันนี้บอกเลยฮะใครดูตอนนี้บอกราคาเลยนะครับผมราคาล้อเปล่าไม่รวมยางนะครับผม 129,000 บาทครับในราคาล้อ 4 วงนะครับเป็นล้อ raceforged RF07 นะครับ โช้ค Stud KW V3 ราคาที่ on air ณวันนี้นะครับผม 136,000 บาทครับผมฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับ บาฟุ้งแอนตาร์กติกา double ceramic นะครับรอบคันอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับผมมาในส่วนของติดฟิล์มกันรอยฮะผมอย่างนี้ฮะติดฟิล์มกันรอยเนี่ยแต่ละคันแต่ละไซส์มันไม่เท่ากันนะครับยังไงราคาก็โทรมาสอบถามกันดีกว่านะครับผมโอเคฮะสุดท้ายครับคลิปนี้ครับฝากความสวยงามของเจ้า Audi A5 Coupe คันนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ